นะสิ นะพี่ ช่วยหน่อย พี่กับพี่นี่แหละนะ ช่วยหน่อยนะ
เออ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 ก็ได้ เก้า
โอ้ยน่ารักตลอดเลยอ่ะ ขอบคุณพี่
อืม
ทำหนักเอ่ยล้างกะเพราเลยจัดเอ่ยเตรียมของเอ่ยคนเดียวเลย
เออ ทำไม่ทำบน ถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วคนอย่างมึงงานทำไหนศิล
โอ้ยคนผมไปได้ไกลกว่านี้เยอะพี่
โอ้อย่าโชว์อย่าโชว์ทำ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 ไป
นี่พี่ไอ้ฟอร์มเนี่ยมันหายไปบ่อยเลยนะพังในพี่เตือนเตือนมั้งดิ
โอ้ยช่วงนางสวยอยู่นะมึงก็หาบ่อยๆ
โอ้ไม่หายหรอกพี่ช่วงนี้
โอเคโอเค
ไปหาผัวเก่ามั้ง มึงระวังเจ็บนะไอ้ศิล
พี่ระวังเจ็บ
ต้องเจ็บ
ผมมีดแทงปากพี่นะ
โอ้แทงปาก
ลุง
อ้าว ได้ห้องเช่ายังอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ เหรอ
โอ้ไอ้ศิลมึงฟังที่เขาเรียกกูฐานะอะไร
เด็กบางคนก็เรียกลุงเท่านั้นแหละ
โอ้ยหนูไม่เอาหรอกพี่
โอ้ยกูก็ไม่เอา
เอาแล้วคุยอะไรห้องเช่าอะไรกัน
เขามาหาเช่าเมื่อวานเนี่ยเออได้ได้ยังไง
แล้วทำไมไม่ให้นอนห้อง
โอ้ยไอ้ศิล ห้องเรามันเต็มแล้ว
ไม่ได้มาเช่าห้องแล้วจ้ะหนูได้แล้ววันนี้มาสั่งกะเพราเอาสามกล่อง
นี่อยู่หลายคนเหรอ
เปล่าซื้อไปฝากจานโป่ง
ทำไมต้องไปฝ่ายโป่งด้วย
ก็ หนูมาลงของกับเขาก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปฝากบ้าง อีกอย่าง หุ่นมีมีแบบนี้น่าจะกินเก่ง อย่ามาเอานะจ๊ะ
เนี่ย สุดท้ายก็เสร็จกูเดี๋ยวมาเอา
อะไร เขามาเอาข้าว
ไม่หรอก เอาข้าวเอาปลาไปฝาก ไม่ใช่ลูกศิษย์ละมั้งนี่กูว่าฮะ
สงสัยโดนของไอ้โป่งแน่เลย
อืม
อุ้ยเอ้าประตู พี่วิทย์
อืม
โทรตามหนูมาเนี่ยมีอะไรคะ
วันนี้หยุดใช่ไหม
ทำไมอ่ะจะชวนเที่ยวเหรอไปดิ
ให้มาช่วยเฝ้าร้านเป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
แล้วหนูได้อะไรคะ
ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกันไง
ไม่เห็นจะคุ้มเลย พี่วิทย์มองอะไรอ่ะ
อะไร
ก็ได้ ฮะ ก็ออยไง
ไม่ขี้เกียจ
มาทำผมค่ะ
อ๋อพี่วิทย์ลูกค้ามา
นั่งเลยจ้ะ นั่ง
อย่าดุลูกค้า
ก็บอกให้นั่งก็จะนอนอะไรก็ไม่รู้
ดุลูกค้าทำไม
<coughs>
ทำดีๆสิพี่ดูหัวลูกค้าน่ะโอ้เจ็บหมดแล้ว
อ่ะโอเคเสร็จแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างพี่วิทย์
หัวเบลอเลยเหนื่อยไปหมดหวีจนแบบเดือนแล้วมั้งเมื่อกี้
อืมพักผ่อนละกัน
อืม คุยดิ
อุ้ยอ่ะมาแล้ว <laughs> เมื่อยคอเหรอจ๊ะ
เออ
ทำผมหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะพี่วิทย์
ไม่ต้องพี่พิษเลยผักกันบ้าง
ก็ได้ เชิญค่ะเชิญนั่งได้เลยค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะคะ พี่วิทย์
จะล่วงพอดีเลยเมื่อกี้มือโดนปุ๊บอ้อมอย่างนี้เลย
ไม่ได้ถามอะไรเลยนะ
เออก็บอกไว้ก่อนว่าหาว่าแบบเอ้ยอีเสือกป้า
พี่วิทย์มาช่วยกันก่อนสิฟ้าใสทำไม่เป็นน่ะ
กูเหมือนไม่ได้พัก
เราเร็วๆเลยเร็วๆนี่ อ่ะฝาก โอ้ย
มันกระชากแรงขนาดนี้หัวขาดไปแล้วมั้ง
ผมหนูแห้งเสียพี่ไม่รู้ทำยังไงถึงจะดีขึ้น
หูยผมแห้งเสียเหรอคะ มีตัวช่วยค่ะ ต้องนี่เลยค่ะวีต้าเคราตินทรีทเมนต์หมักผมสูตรซาลอนค่ะเป็นแบรนด์น้องใหม่ไฟแรงมากเลยนะคะยอดขายเนี่ยถล่มทลายภายในแปดเดือนแรกที่เปิดตัวเลยนะคะ
โอ้โหพี่ท่องสคริปต์เก่งนะคะเนี่ย
นี่ใครคะเจ้าแม่โฆษณาค่ะ อย่างตัวสีทองนี้นะคะวีต้าเคราติน Deep Repair ค่ะฟื้นบำรุงผมแห้งเสียอย่างล้ำลึกค่ะ
นี่ก็เหมาะกับหนูเลยสิคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเคราตินเข้มข้นค่ะมีวิตามินอ ีและ argan oil ค่ะช่วยฟื้นบำรุงและเติมความชุ่มชื้นสู่เส้นผมค่ะให้ผมเนี่ยกลับมาดูสุขภาพดี มีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบซองด้วยนะคะบอกเลยว่าเลิศมากค่ะ
อีนี่ท่องมาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
เอ้าก็จะได้ซื้อถูกไงพี่
และสีดำล่ะคะพี่
สีดำนะคะวีต้าเคราติน Silky Straight ค่ะลดปัญหาผมชี้ฟูให้ตรงสวยเปล่งประกายเลยค่ะ
และสีแดงล่ะคะพี่
โอ้อีนี่อยากรู้ทุกสิ่ง
ไม่เป็นไรค่ะอยากบอกค่ะนี่ค่ะกับสีแดงนะคะวีต้าเคราตินสูตร Color Shine ค่ะ ผมทำสีให้สีผมเนี่ยสดใสแลดูสุขภาพดีค่ะ
งั้นหนูเอาสามสูตร
เลิศมากค่ะคุณลูกค้าค่ะได้ค่ะ เอาไปเลยค่ะ สามสูตรเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณพี่
นี่ค่ะไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นี่อีฟ้าใสก็มึงเลิกเป็นพยาบาลออกมาเป็นพรีเซนเตอร์ขายของดีกว่ากูว่าขายเก่งขนาดเนี้ย
นี่น้องเหนื่อยนะ
กูว่าลูกค้าเยอะกว่าตอนอีสวยอยู่อีกมั้งเนี่ยเก็บของหาอะไรกินกัน
พี่วิทย์จะเลี้ยงเหรอ
พักเลี้ยงค่ะ ร้านก็ร้านของพี่มึงเราไม่ใช่ผู้ชายด้วยใครจะไปเลี้ยง
อุ้ย
นี่ตอบได้แล้วมั้งอีคนพิมพ์ตายไปแล้วกูว่า
จริงด้วยโอ้ยนี่ลูกค้าเยอะนี่จนไม่มีเวลาตอบลงตอบไลน์เนี่ย เออพี่วิทย์เดี๋ยวฟ้าใสขอเวลาดูคนก่อนนะไม่ไปละกินข้าวด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งวันนี้ไม่ใช่วันหยุดไง
ก็ พี่วิทย์โรงพยาบาลหรือว่าโรคต่างๆเนี่ยเขามีวันหยุดด้วยเหรอ
แล้วที่โรงพยาบาลของมึงไม่มีพยาบาลคนอื่นดูแลเลยไง
ก็เขาเนี่ยเป็นคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วฟ้าใสก็ต้องดูแลเขาไหม
แล้วมึงจะดูเขาเพื่ออะไรเขาออกแล้วเนี่ย
เอาก็เขาเนี่ยมาปรึกษาในเรื่องของสุขภาพเราเป็นพยาบาลเราก็ต้องใส่ใจดูแลเขาสิ
ก็ให้เขามาที่นี่สิแอร์ก็มีไม่ร้อนด้วย จะได้ช่วยพี่มึงเฝ้าร้านด้วยเนี่ย
อุ้ยเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยอะ ไม่เคยเห็นพี่วิทย์มีความคิดแบบนี้มาก่อนเลยอะ
นี่อีฟ้าใสนี่มึงชมหรือมึงด่ากูเนี่ย
น้องเคยด่าพี่ด้วยเหรอ
ช่ำ
เดี๋ยวมานะ
สีแดงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืมโอ้ย
กินกาแฟทุกวันเลยเหรอ
ก็ทุกวันไง อ๋อ
เออ คิวไม่ว่างนะ
เออตาลงคิวให้เขาแล้วนี่ลงหน้าให้น้องเขาหน่อยดิ
วันนี้ไม่ได้มาลงนะ ซื้อข้าวมาฝาก